พูดถึงเอลวิสสุกี้เนี่ยจะนึกถึง rock and roll นึกถึงความเป็นอมตะ ถ้ามาแล้วไม่ทานเรียกว่ามาไม่ถึง เรื่องขาดทุนเนี่ยไม่มีค่ะ ร้านเอลวิสสุกี้สาขาแรกเลยเนี่ยจะอยู่ในซอยยศเส ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ เริ่มมาจากคุณพ่อคุณแม่ ปัจจุบันเนี่ยขยายมาแล้วค่ะ สี่ สาขา ถ้าพูดถึงเอลวิสสุกี้เนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะนึกถึง rock and roll นึกถึงความเป็นอมตะ ความยาวนานของร้านเปรียบเสมือนเหมือนเราก็อยากเป็นอมตะ อยากเป็นราชาสุกี้ จุดเด่นๆของเราจริงๆก็คือเป็นสุกี้กับหอยเชลล์เนี่ยค่ะ แล้วก็น้ำบ๊วยโซโห ถ้ามาแล้วไม่ทานเรียกว่ามาไม่ถึง เน้นความสะอาดสดใหม่ อย่างน้ำจิ้มเนี่ยนะคะ จะต้องมีความนุ่มนวลกลมกล่อม แล้วก็สดใหม่ทุกวันค่ะ สมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจดออเดอร์รับอาหารคิดตังค์เนี่ยแทบจะใช้มือทุกอย่างเลย แต่พอรุ่นพี่เข้ามาเนี่ยเอาเครื่องโพสเข้ามาใช้ในร้านเรา พอเราใช้ปุ๊บเราจะเห็นได้เลยว่าสะดวกมากจริงๆ ประหยัดเวลาประหยัดทุกอย่างที่สำคัญนะคะ เรื่องคิดเงินเนี่ยแม่นยำเรื่องขาดทุนเนี่ยไม่มีค่ะ ปกติเนี่ยเวลาเราคิดตังค์เราก็จะคิดตามสีจานในยุคเก่าๆนะคะ ซึ่งบางทีมันทำให้แบบดูผิดบ้าง มันก็ทำให้เราเกิดการขาดทุน หรือบางทีแม้แต่ถ้าเราไปวิ่งตามลูกค้าเพื่อที่จะบอกว่าพี่คะหนูลืมคิดนี่นั่นนี่ มันก็เกิดความเสียความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วอะพอตั้งแต่มาใช้เนี่ย พี โอ เอส เนี่ยก็จะตัดปัญหาเรื่องนี้ทิ้งไปได้เลย หรือบางทีเราติดธุระอะไรเราสามารถที่จะดูยอดขายจากแอปพลิเคชันได้ผ่านมือถือของเราได้ตลอดเวลา จากปกติเนี่ย ลูกค้าที่ออกมาทานข้างนอก พอเขามาทานข้างนอกไม่ได้ พอเรามีบริการส่งฟรีทำให้ลูกค้าเนี่ยคือหันกลับมาสั่งอาหารในร้านเราอะปริมาณมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ การทำธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมีความจริงใจกับลูกค้า แล้วก็มีความซื่อสัตย์พยายามรักษาคุณภาพ แล้วก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คนกินนั่นแหละค่ะเขาก็อยากจะกินร้านที่ไม่ได้เอาเปรียบเขาก็จะมาเป็นลูกค้าเราเนี่ยอีกนาน เหมือนกับที่เราเนี่ยตั้งชื่อร้านเอลวิสสุกี้เพราะอะไร เพราะเราก็อยากอยู่ไปนานๆ อยู่จนเป็นอมตะไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ